สวัสดีค่ะ พบกับรายการตีฆ้องร้องป่าวได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยนะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงเที่ยงนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันนริสารเนยเขียวนะคะ วันนี้เป็นคิวของทางสคบค่ะ จะมีการนำเรื่องราวเรื่องของอาอาหารอาคารชุดนะคะ รวมถึงบ้านด้วยนะคะ ถ้าใครมีข้อร้องเรียนต้องการมาร้องกับสคบว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเกี่ยวกับเรื่องบ้านคอนโด สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ห้า เก้า หก เจ็ด ค่ะ วันนี้เราอยู่กับคุณประกิตโสมวิเศษนักสืบสวนสอบสวนนะคะ สวัสดีค่ะคุณประกิต
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ อืม มาเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะสำหรับคุณประกิต
เอ่อ ครั้งที่สองแล้วครับ ครับผม
ค่ะกันนะคะ ก็เดิมคุณประกิตก็มาให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับข้อสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของบ้านด้วย วันนี้ก็จะมาขยายนิดนึงนะคะ
ครับ
ก็เมื่อกี้ได้มีการพูดคุยกับคุณประกิตเบื้องต้นนะคะ พอจะทราบแล้วล่ะว่าเรื่องของคดีผู้บริโภคเกี่ยวกับเรื่องบ้านอาคารชุดเนี่ย
ครับ
เรียกว่าผู้บริโภคเนี่ยน่าจะได้เปรียบมากกว่าผู้ประกอบการด้วยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของค่าโฆษณา
ถูกต้องครับ
เรื่องของการจองมัดจำ
ครับ
ถ้าใครที่ไม่รับความเป็นธรรมสามารถร้องเรียนกับทางสคบได้เลย
ครับ
นะคะ ให้คุณประกิตอธิบายนิดนึงเรื่องของสัญญาจริงๆแล้วกฎหมายมันมีการคุ้มครองไหมคะ เรื่องของคอนโดเรื่องของบ้านเวลาที่เราไปจองเรื่องของการทำสัญญาด้วยค่ะ คุณประกิต
จริงๆแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาครั้งที่แล้วเนี่ยพูด
อืม ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ซะส่วนใหญ่
อืม
วันนี้ขออนุญาตพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ อาคารชุดนะครับเพราะว่าคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาในการที่ว่าให้ธุรกิจขายห้องชุดเป็นธุรกิจควบคุมสัญญาปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาพูดถึงคอนโดหรือว่า อพาร์ตเมนต์
อืม
หรือ แม้แต่กระทั่งพวกเนี้ย
ค่ะ
ก็ถ้าเป็นจดทะเบียน อาคารชุดเนี่ย
อืม
ก็ต้องอยู่ในภายใต้ควบคุมของพระราช ประกาศของคณะว่าด้วยสัญญานี้ด้วยครับ
อืม ค่ะ ก็คือมีกฎหมายกำหนดไว้หมดเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ย ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาพูดถึงคอนโดก่อนว่าไอ้คอนโดเนี่ยก่อนที่เขาจะสร้างเนี่ยมีอะไรบ้างก่อนที่จะสร้างเนี่ยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยสองหน่วยงานด้วยกันครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อื มค่ะ
คือหนึ่งก็คือสำนักงานที่ดิน
ค่ะ
ข้อสองก็คือว่าสำนักงานเขตหรือว่าเทศบาลนั่นเองครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะสร้างอะไรเนี่ยเขาก็ต้องไปขออนุญาตหน่วยงานนี้ครับ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาสร้างแล้วเนี่ยเขาก็ต้องไปจดทะเบียนเป็นอาคารชุดนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ
เมื่อเขา เขาจะสร้างเนี่ยมันมีสัญญาตรงที่ว่าเมื่อจะสร้างเนี่ย
อืม ค่ะ
ของมันยังไม่แล้วเสร็จอะครับ
อืมคือมันเป็นเหมือนแบบว่าเราไปซื้อจองเหมือนจองรถจองบ้านคอนโดก็เหมือนกันแต่คอนโดเนี่ยบางคนบอกว่ามันเป็นพื้นที่ที่มันไม่มีที่ดินนะคะตรงนี้ต้องดูดีๆด้วยเพราะว่าสัญญาเนี่ยเขาเรียกว่าเหมือนเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะสังเกตยังไงดีเวลาไปจองคอนโดต้องทำยังไงคะ
ครับ ครับผม ครับ โอ้จริงๆต้องดูสัญญาครับเพราะว่าผู้ประกอบธุรกิจเขาจะขออนุญาตแล้วเนี่ยเขาก็ต้องเดินทางไปที่ดินก่อน
อืม ค่ะ อืม
ว่าที่ดินนี่ปลอดภาระผูกพันไหม
อื
อย่างเช่นว่าเขาได้มีภาระผูกพันกับสถาบันการเงินนะครับ
ม ค่ะ อืม
อย่างเนี้ยก็ต้องให้ผู้ประกอบการหรือว่าสถาบันการเงินเนี่ยมาให้ความยินยอมด้วยครับว่าที่ดินตรงเนี้ยปลอดจากภาระผูกพันจริงๆ
ค่ะ อืม เราต้องดูขนาดนั้นเลยเหรอคะดิฉันนึกว่าเวลาที่ดิฉันไปซื้อคอนโดก็ไปตามอาคารที่เขารับจองเสร็จแล้วก็ไปจ่ายเงินไปดูไปดูห้องว่าเราจะเลือกห้องไหนดูการตกแต่งเราต้องคุ้มครองตัวเองในการไปถามเรื่องของที่ดินด้วยเหรอคะว่าที่ดินปลอดหรือเปล่าปลอดหนี้ปลอดภาษีอะไรหรือเปล่า
เอ่อ ตรงนั้นเป็นเป็นหน้าที่ของผู้ประกอบธุรกิจครับเพราะฉะนั้นเขาจะไม่สามารถที่จะขออนุญาตได้
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อเขามีที่ดินแล้วเนี่ยเขาขออนุญาตว่าที่ดินเนี่ยเป็นปลอดจาก
อืม ค่ะ
ภาระผูกพัน
อื
หรือไม่มีภาระผูกพันกับสถาบันการเงิน
ม ค่ะ
ก็ต้องให้สถาบันการเงินเหล่านั้นนะมารับรองด้วย
อื
ว่ายินดีที่จะให้
ม ค่ะ
สร้างปลูกสร้างอาคารตรงเนี้ย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีแผนผังมีอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเขาก็ต้องไปขออนุญาตกับสำนักงานเขตหรือเทศบาลหรืออบตพื้นที่ที่อยู่ตรงนั้น
ค่ะ อื ม ค่ะ
ว่าเขาจะสร้างอะไร
อืมจะสูงกี่สูงกี่ชั้นก็ต้องบอกหมด
กว้างเท่าไหร่ สูงกี่ชั้น มีจำนวนห้องกี่ห้องนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะดำเนินการสร้างและก็ขออนุญาตในเรื่องของการที่ว่าคณะกรรมการในเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย
อืมค่ะ อืม ค่ะไม่เป็นมลพิษใช่ไหมคะอืม
อ่าหลัง ใช่ครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็สร้าง
ค่ะ
จะสร้างเนี่ยเขาก็ต้องทำสัญญาว่าเขาจะสร้างอะไร
อืม อื
ตรงนี้เองมันมันจึงได้เกิดเรื่องสัญญาจะซื้อจะขายเกิดขึ้น
ม ค่ะ
ดังนั้นในเรื่องการตลาดมันเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าการจะสร้างหรือว่าการทำสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยมันจะโอนกรรมสิทธิ์
อื ม ค่ะ
ภายภาคหน้าเพราะฉะนั้นการตลาดมันจึงมาเกี่ยวข้องในเรื่องของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ว่าขายห้องชุดเนี่ยห้องกว้างเท่าไหร่กี่ตารางเมตรกี่ตารางวาราคาเท่าไหร่มันก็เลยมีสัญญา
อื ม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม มันเกี่ยวพันกันหมดนะคะ
อ่าหลังจากนั้นก็มีการจองการจองเสร็จแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ว่าจะ จองเสร็จแล้วก็มาทำสัญญาว่า
อืม
ทำสัญญาเนี่ยระบุไว้ว่าจะสร้างเมื่อไหร่จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่ตามกำหนดหลังจากนั้นก็จะมีการชำระบางส่วนไปอันนี้เรามาพูดถึงการจองก่อน
อืมค่ะ อืม ค่ะถึงการจอง
เมื่อ เมื่อ
ค่ะ
ผู้ประกอบธุรกิจมีคำมั่นว่าจะสร้างเสร็จเมื่อไหืร่นะครับหลังจากนั้นก็มีการจองว่า
อ ม ค่ะ
จอง ตาม ตามแผนผังนะครับว่าจอง
อืม ห้องไหนเอาตรงไหนตรงมุมไหนใช่ไหมคะ
ห้องนี้ เอาต้อง มันมันมันเป็นสิทธิ์ที่ว่าเออการมาก่อนก็ได้ก่อนในทำนองนั้นนะครับ
อืม อืมอันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วในเรื่องของการจองซะส่วนใหญ่แต่ว่าพอจองไปเสร็จแล้วนี่เวลารับห้องคืนเขากำหนดกันว่าซื้อห้องนี้อาจจะได้แถมอันนู้นอันนี้หรือสร้างเสร็จภายในปีห้าหกห้าเจ็ดแบบนี้คือตรงเนี้ยเราเข้าไปดูยังไงบ้างคะสำหรับสคบเองเข้าไปดูสัญญาทั้งหมดเลยหรือเปล่าเวลาที่มีการร้องเรียนเข้ามาค่ะ
ไม่มีปัญหา จริงๆแล้วก็ดูตามสัญญาเลยครับว่าสัญญาและก็มีคำโฆษณาประชาสัมพันธ์หรือใบแคตตาล็อกอะไรพวกนี้
อืม อืม ค่ะ
ต้องดูหมดเลยครับว่าเขาจะสร้างเสร็จเมื่อไหร่
อืม ค่ะ
ถึงแม้สัญญาจะบอกว่าปีห้าหก
อืม ค่ะ
แต่คำโฆษณาเขาบอกว่าปีห้าห้า
อื
ต้องยึดตามนั้นนะครับว่าว่าคำโฆษณาตรงเนี้ย
ม ค่ะ เขาโฆษณาว่ายังไง
ว่าอย่างไงเพราะว่า
อืม
ตรงเนี้ยเราจะถือประเด็นในการที่ว่าคำโฆษณาหรือคำพรรณนาหรือแม้แต่การ
ค่ะ
ห้องตัวอย่างเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามนั้นวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามนั้น
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณผิดแผกออกไปจากเนี้ยก็ถือว่าส่วนเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาครับ
อืม ก็คือสามารถดูได้หมดเลย
ดูได้หมดเลยครับ
จะเว้าจะแหว่งจะมุมตรงไหน ห้องรับแขกตรงนี้ไม่เป็นไปตามรูปที่เราจองในช่วงนั้น
ครับ
ไม่เป็นไปตามโฆษณา
ใช่ครับ ใช่
เราสามารถที่จะเป็นดำเนินการฟ้องกับทางสคบได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ในกรณีที่ว่าจองเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าทำสัญญากันก็ต้องดูสัญญาว่าสร้างเมื่อไหร่จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่แล้วหลังจากนั้นก็ดูแผนผังว่าแผนผังเนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มันมี ห้องชุดเนี่ยตรงตามที่ระบุไว้หรือไม่
อืม
บางทีก็มีเหมือนกันครับ
ค่ะ
แผนผังเนี่ยประตูหน้าต่างเนี่ยอยู่อีกฟากหนึ่ง
อืม
แต่พอสร้างจริงๆก็อยู่อีกฟากหนึ่ง
อยู่ฟากหนึ่งแล้วทำยังไงคะ
อ่า
มีคนร้องมาไหมเรื่องนี้
ก็ต้องมีร้องมาว่าอันนี้มันไม่ตรงตามที่แผนผังที่ระบุเอาไว้เพราะฉะนั้นมันผิดตามเงื่อนไขในเรื่องของค่าสัญญาตรงนี้
อืม ค่ะ อื ม
สามารถที่จะ บอกยกเลิกสัญญาได้เพราะฉะนั้นผู้ประกอบธุรกิจนี้ไม่สามารถที่จะปัดความรับผิดตรงนั้นได้
ค่ะ อืม คือไม่ใช่ว่าผู้บริโภคเรื่องมากนะ แต่เรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของการโฆษณาและการวางแผนผังไว้ ถ้าเกิดมันบิดมันเบี้ยว มันไม่ตรงไปตามที่เขากำหนดไว้เบื้องต้นตอนที่เราเซ็นเซ็นสัญญา
ใช่ครับ
ก็สามารถที่จะดำเนินการให้สคบช่วยให้ทำให้เหมือนเดิมได้หมดใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ ครับผม
รวมถึงเรื่องของคอนโดชุดด้วยที่มีการโฆษณาว่าวิวสวยเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ อืม
ตรงนี้สามารถร้องได้หมดหรือเปล่าคะ
อืม ร้องได้หมดครับในกรณีที่ว่ามีการโฆษณาว่า
อืม
ทิวทัศน์สวยงามมองเห็นเมฆหมอกหรือว่าภูเขาแม่น้ำอะไรทำนองเนี้ย
อื ม ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรมาบดบังหรือว่าไม่ไม่เป็นไปตามนั้นนะ
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยผิดสัญญาเพราะการโฆษณาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการ
อืม ค่ะ
การทำสัญญาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการที่ว่าแม้แต่กระทั่งการที่ว่ามาสร้าง
อืม ค่ะ
บดบังในเรื่องของการที่ว่ามองไม่เห็นภูเขา
อืม
หรือว่าเอาเครื่องสูบน้ำอะไรเนี่ยมามาขวางอะไรฮะ
ค่ะ
ตอนโฆษณาเนี่ยมันไม่มี
อื
แต่สาม
ม
ตรงนี้ก็สามารถที่จะให้ผู้ประกอบธุรกิจเนี่ยรื้อถอนออกไปได้
ค่ะ อืม
นะครับ
แล้วถ้าแบบนี้ถ้าเกิดถ้ามันในไม่ใช่ในเมืองนะคะ เราไปซื้ออย่างที่คุณประกิตบอก คือเราไปซื้อตรงที่มันมีภูเขาแถวยอดดอยสุเทพใกล้ๆกันเราเห็นดอยสุเทพ แต่เกิดมีอีกตึกหนึ่งมันมาขวาง มองไม่เห็นภูมิทัศน์ทิวทัศน์แบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะร้องกับผู้ประกอบการของเราได้ไหม
เออเรื่องที่ว่าเขามาสร้างตึก
อืม
ที่ดินข้างเคียงเนี่ยเป็นข้อพิพาทอยู่
ค่ะ อื
แต่ในเรื่องของการที่ว่าการโฆษณาที่มองเห็น
ม ค่ะ
มองเห็นก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ
อืม
แต่มันมีเหมือนกันนะครับอย่างเช่นว่าพื้นที่เขามีจำนวนเท่านี้แต่ที่ที่ดินข้างเคียงเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าว่าเขาสร้างหรือไม่สร้าง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ในกรณีที่ว่าในกรณีที่ว่าอย่างที่คุณบอกว่าเออสร้างแล้วก็มีมองเห็นภูเขา
อืม
มันมีคดีพิพาทมาแล้วว่าตรงเนี้ย
อืม
มันต้องมองเห็นนะครับ
ค่ะ
มันต้องมองอย่างที่คุณโฆษณาไว้จริงๆเพราะตรงนั้น
อืม
มันไม่มีที่ข้างเคียงไว้เลยแต่ว่ามันมีภูเขาที่ว่ามองสามารถที่จะมองเห็นได้
อืม ค่ะ
แต่แต่กรณีที่ว่าสร้างมันสร้างในโครงการเดียวกัน
อืม ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามาสร้างบทบัน
อ่าค่ะ
และปรากฏว่าทางผู้ซื้อเนี่ย
อืม
เออไม่ เห็นว่าตรงเนี้ยมันไม่เป็นธรรมเพราะว่าตามโฆษณาแล้วมันย่อมมองเห็น
อืม ค่ะ
ซึ่งผู้ประกอบธุรกิจก็อ้างว่าตรงนี้เขาขออนุญาตถูกต้องแล้ว
อืม
แต่ว่าประเด็นในการขออนุญาตถูกต้องกับการโฆษณาเนี่ยมันต้องแยกออกจากกันว่า
ค่ะ มัน อืม
ในเมื่อคุณโฆษณา